ตอนแรกว่าจะให้เพลง รักเธอทุกพศ ก็เลยบอกว่าเก็บเอาไว้เดี๋ยวจะเปิดพร้อมกับเสียงของยอดรักเปลี่ยนพศใหม่เปลี่ยนใจหรือยัง มอบเป็นคู่ไปดีกว่านะคะ ในช่วงนี้นะคะคุณผู้ฟัง หลายคนบอกว่าสคส เด็กๆสมัยนี้ไม่รู้จักกันละแต่ว่าสมัย รุ่นพ่อแม่รุ่นของต้อยยุดีแล้วก็รุ่นลูก อายุประมาณสามสิบกว่าเนี่ย ยี่สิบสามสิบ กว่าน่าจะรู้เดี๋ยวนี้ไม่รู้จักสคสแล้วนะคะสคสย่อมาจากคำว่าส่งความสุข เป็นการ์ดบางทีน่ะทำการ์ดแผ่นอาจจะเท่านี้ก็ได้นะคะเท่านี้นะคะแล้วก็เราอาจจะพับครึ่ง ข้างหน้า หรือจะเป็นข้างในก็แล้วแต่บางทีข้างในอาจจะมีด้วยข้างหลังไม่มีอะไรแต่เราจะมีจะเป็นภาพสวยๆเราทำเองหรือร้านค้าตลาดประมาณว่า ต้นเดือนธันวา ร้านตลาดเขาก็นำสคสบางทีโอ้โหสวยมากเลยโรยกากเพชร แล้วก็มีกลิ่นหอมเราเลือกพิเศษให้กับคนที่เรารักให้กับคนที่เราถูกใจต้องเลือกสคสนะใช้เวลาเลือกเยอะ เป็นภาพแบบไหนดีเป็นรูปหัวใจคู่ไหมหรือว่าเป็นดอกไม้หรือเป็นภาพวิวหรือจะเป็นอะไรโอ้ยสารพัดสารเพนั่นคือประวัติอดีตของสคส ตอนนี้เราส่งทางไหนอะทางไลน์จะเป็นดอกไม้ทางเฟซก็มี เราสร้างเอง สวยสดงดงามมีรูปของเราเราอยากเป็นนางเอกเราอยากเป็นพระเอกเอารูปของเราเองนี่แหละ เป็นสคสส่งไปให้เพื่อนในเฟซในไลน์ใน Instagram หรือแล้วแต่สารพัดช่องทางนะคะที่เราจะส่งให้ อยากจะชวนคุณผู้ฟังไปทำบุญกันนะ ใกล้แล้วล่ะสิบเจ็ด สิบเจ็ดเดือนไหนเดือนนี้แหละสิบเจ็ดมกราคมนะคะ หลวงปู่บุญทัน ท่านมาบอกบุญให้กับคุณผู้ฟังว่าจะ สร้างอะไรคงให้ฟังนี่ดีกว่าน่าจะชัดเจนกว่านะ สุโขปุญญสะอุจจโยการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างอาคารทิตสีโลหลวงปู่บุญทันสูงหกชั้นขนาดหนึ่งร้อยสิบสี่เตียงของโรงพยาบาลบึงสัมพันธ์อำเภอบึงสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์งบประมาณเจ็ดสิบล้านบาทโดยเป็นเจ้าภาพจัดซื้อคอนกรีตผสมเสร็จจำนวน แปดพัน คิวคิวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปูนจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน ลูกลูกละหนึ่งร้อยบาทร่วมบุญได้ที่ธนาคารกสิกรไทยชื่อบัญชีกองทุนผ้าป่ามหากุศลโรงพยาบาลบึงสัมพันธ์เลขที่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห หก เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ และธนาคารกรุงเทพชื่อบัญชี พระบุญทันชาเพ็งเลขที่ ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ และขอเชิญร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารทิตาสีโลในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พระภิกษุสงฆ์ออกรับบิณฑบาต เวลา สิบนาฬิกาเก้านาที พิธีวางศิลาฤกษ์ จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญ ร่วมสร้างมหาทานบารมี เพื่อสุขภาพดีทั่วหน้า ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพดลบันดาลให้ท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยเทิน อนุโมทนาสาธุ ค่ะ คุณผู้ฟังอย่าลืมนะคะ สิบเจ็ด มกราคมก็เป็น พิธีที่จะวางศิลาฤกษ์ที่จะก่อสร้างอาคาร หนึ่งร้อยสิบสี่ เตียงสูง หก ชั้นนะคะ ไปร่วมบุญกัน มวลอากาศในช่วงนี้เป็นอย่างไร บางคนบอกว่าอากาศหนาวเย็นจังเลยเช้านี้หลายๆที่นะคะ ดังนั้นวันสิ้นปีย่อมหนาวเป็นธรรมดา เพราะแต่ก่อนเนี่ยเราบอกหนาวนี่หนาวตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่ปลายปีจนถึงต้นปี บางทีบางปีหนาวไปถึงกุมภาพันธ์ก็มีนะคะ ปีนี้เสี่ยงดวงกันว่าจะหนาวไปถึงเมื่อไหร่ แต่ณเวลานี้ย่อมหนาวเหน็บกว่าในวันอื่นแน่นอนค่ะ อุตุนิยมวิทยานะคะ เขาบอกว่าตอนนี้นะคะ คือ มีความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากจีนแผ่ลงมาปกคลุมอีสาน ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกของไทยแล้วนะคะ ก็เลยทำให้อากาศหนาวเย็นลงอีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะคะ สำคัญก็คือมีลมแรง หนาวลมนั่นแหละ หนาวลมห่มผ้า หนาวฟ้าทำไง หนาวฟ้าก็ ใส่เสื้อใส่ผ้าเหมือนกันนี่แหละ บางทีบอกว่าใช้อะไรเดียว ผิงไฟได้ไหม แล้วแต่ไฟเดี๋ยวนี้อันตรายเช่นเดียวกันนะ ลมแรงกระพืออาจจะมีสะเก็ด ไฟที่จะปลิวไปตก ตรงไหนที่เป็นหญ้าแห้งก็อันตรายระมัดระวังไว้ด้วยนะคะ นี่คือเรื่องราวของอากาศ มาดูเรื่องราวของ บรรดามิจฉาชีพบอกเล่าสู่กันฟังนิดนึงนะคะ มีข่าวมีคราว โอ้สามีภรรยา คิดทำสิ่งดีไม่เป็น แต่ทำสิ่งที่เลียนแบบทำสิ่งชั่วๆ ขยัน แล้วก็ เก่งนัก อ่ะ ฟังข่าวนี้นะคะ เมื่อวันก่อนค่ะ พันตำรวจเอกณรงค์ศักดิ์พรหมมารอง ผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดนครสวรรค์รวมไปถึงคณะเจ้าหน้าที่นะคะ เขาแถลงจับกุมนายณัฐพงษ์นาคภาสิงห์ ยี่สิบเจ็ด ปี นางสาวศศินภา นาคภาสิงห์ ยี่สิบเอ็ด ปี สองสามีภรรยาชาวอำเภอหนองบัวนครสวรรค์ ของกลางคือธนบัตรปลอม ถ่ายเอกสารสี โอ้โห เหมือนมากๆเลยนะคะ เครื่องปริ้นดีมาก คือแบ่งออกมาเป็นธนบัตรปลอม ห้าร้อย บาท หนึ่ง ฉบับ ฉบับละร้อย หกร้อยเก้าใบ รวมถึงเครื่องปรินเตอร์สี รถจักรยานยนต์ Honda สีชมพูขาว ทะเบียน หนึ่งกไก่ดชดาห้าแปดแปดสอง นครสวรรค์ โทรศัพท์ สอง เครื่องบัญชี ธนาคารกสิกรไทย ชื่อนายณัฐพงษ์นาคผาสิงห์ มีเงินอยู่ในบัญชีถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท โดนจับได้แถวตำบลทุ่งทองหนองบัวนี่แหละค่ะ เนื่องจากว่ามีบริษัทเทเลคอมจำกัดเขาได้มาแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้ ว่าลูกค้าเนี่ยเป็นเจ้าของตู้เติมเงินชื่อว่าบุญเติม หลายรายเลย เป็นตัวแทนให้บริการเติมเงินผ่านระบบออนไลน์ในพื้นที่นครสวรรค์ เข้ามายังบริษัทบอกว่ามีคนร้ายอ่ะใช้ธนบัตรปลอมถ่ายเอกสารสีฉบับละห้าร้อยฉบับละร้อยมาใช้กับตู้บุญเติม แล้วก็ให้โอนเงินเข้าบัญชีของตัวเองตอนนี้สูญหายไปแล้ว หกหมื่นเก้าร้อย บาท ก็เลยตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบภาพ ก็จับภาพได้ทั้งคู่นั่นแหละ ก็เลยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจอนุมัติหมายค้นตรวจค้นบ้านทั้งคู่พบของกลางอย่างที่บอกนี่แหละนะคะ ก็เลยนำมาสอบสวนค่ะ ทั้งคู่นี่นะคะ เขาก็รับสารภาพบอกว่าศึกษาวิธีทำแบงค์ปลอมมาจากคลิปแอปแอปหนึ่งไม่บอกแล้วกัน เดี๋ยวจะไปเลียนแบบกัน แล้วก็เลยลองมาทำดูซิ ซื้อปรินเตอร์ลงทุนเลยซื้อปรินเตอร์ที่บอกว่าคมกริบเลยนะคะ จับไม่ได้เลยว่าปลอม มาสแกนภาพกับธนบัตรจริงก่อนจะมีการปริ้นสีออกมา แล้วก็ใช้กระดาษเป็นของปรินเตอร์ยี่ห้อเดียวกันนี่แหละ ปริ้นออกมาโอ้โหเหมือนเป๊ะ แต่ก็เครื่องคอมพิวเตอร์ก็จับได้บ้าง จับไม่ได้บ้าง อย่างตู้บุญเติมอ่ะ เติมเข้าไปแล้ว เงินเข้าระบบมือถือได้ เอ๊ะ ลองไป เออได้ ตะเวนเลย เฉพาะตู้เติมเงินของบุญเติมในพื้นที่ เปลี่ยนจากเงินปลอมให้กลายเป็นเงินจริงหลอกตู้ว่าเติมเงินเข้าไปตู้ไม่รู้นะคะ ก็เลยมีเงินไหลเข้าไปเป็นเงิน หกหมื่น กว่าบาทกับเจ้าของ ตอนนี้ถูกจับกุมเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าคิดทำ อย่าได้คิดทำนะคะ สิ่งไม่ดีค่ะ เราทำในสิ่งที่ดีนึกถึงหัวอกเขา บางทีเนี่ยเงิน เจ้าของที่เป็นเจ้าของตู้เนี่ย เราอาจจะได้ส่วนต่างเล็กๆน้อยๆเป็นดอกเป็นดวงเล็กน้อย แต่ว่าเราต้องสูญเสียเงินไป เป็นหลายหมื่น อกเขาอกเรานึกถึงเขาบ้างนะคะ มีเพลงมาฝากนะคะ ไม่มีใครขอก็จะเปิดให้เองแหละ ชื่อ เปลี่ยนพศใหม่เปลี่ยนใจหรือยัง และอีกเพลงหนึ่งรักเธอทุกพศจะทันไหม ถ้าไม่ทันอย่างไรก็ขออภัย สองเพลงนี้น่าจะเป็นสองเพลงสุดท้ายอำลาพาจากกันไปในรายการของรับอรุณ ในช่วงเช้า ทุกเช้าของสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคห้า หน่วยบัญชาการฐานพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ขอบคุณสุนิชาแจ่มใสคำสุขแย้มสิริ แล้วก็สาวรำนารวย น้องคำฟองสีม่วงทองล่า คำเวิร์นและสร้อยมีดวงตาด้วยนะคะ สองเพลงนี้ฟังจบพรุ่งนี้รายการนี้ก็ยังมาพบคุณผู้ฟังเช่นเคยนะคะ สวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ
เปลี่ยนพศใหม่เปลี่ยนใจหรือยัง บอกผมสักครั้งสักคำได้ไหม นานแล้วจากกัน ผมยังหวั่นใจ เปลี่ยนพศใหม่เปลี่ยนใจหรือเปล่า คืนวันพันผ่านทรมานเหลือเกิน วันความห่างเหินและความเงียบเหงา
เลยที่มารับผิดชอบ ของเราคาดยาก
คอยซอดคอยรุม หัวใจคำเช้า
สวัสดีค่ะ
จนลืมรักเก่าลืมคำสัญญา
ฮัลโหล ได้ยินไหมคะ
คิดถึงคิดถึง คิดถึงสุดทน เสียงหัวใจเพ้อบน
ค่ะแม่
รำร้องวันคืนหวนมา ทำงานเมื่อลอย ดังคนที่ไร้วิญญา
หมอลำของผู้ใดคะ
กอดรูปสองครา
ของผู้ใดคะ เพลงนะหมอลำนะแม่
ต่างเพื่อนปลอบใจ ฝากเพลงนี้ล่องมาตามสายล
พรศักดิ์ติ จ้า
ม
จ้าจ้า
บอกความตรอมตรมเหลือทนคมไว้ วันหวน้กลับมา
โอ แม่พีตื่นเช้าจัง
ถ้าแปรเปลี่ยนใจ เปลี่ยนพอสอใหม่ขาดใจพร้อมกัน
โอ้ อนุโมทนาสาธุเด้อแม่เด้อ ได้บุญหลายๆเด้อค่ะเด้อ โอ้ ค่ะ <chuckles> คิดฮอดคิดถึงแม่เด้อ ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
ฝากเพลง